ดอกทิวลิปแห่งสยามที่ชาวต่างประเทศต่างเรียกขาน จากดอกไม้ไทยพื้นถิ่นที่ไร้ค่า ทว่ากับสร้างรายได้มหาศาลในตลาดโลกให้กับประเทศ ในฐานะของดอกไม้ไทยอย่างสง่างาม ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขจากน้ำพระทัยของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9
ไม้ดอกปทุมมาเนี่ยสร้างรายได้ให้เกษตรกรเป็นอันดับ2รองจากกล้วยไม้ไทยทำให้เกษตรกรเนี่ยทำเป็นในรูปของไม้ตัดดอกแล้วก็ไม้หัวส่งออก สร้างเงินให้ประเทศไทยได้เยอะนะคะต่อปี
ปทุมมาและดอกกระเจียวเป็นดอกไม้พื้นถิ่นของประเทศไทย แม้ว่าดอกไม้ประเภทนี้ไม่ได้รับความนิยมในประเทศ แต่กลับได้รับความสนใจจากสหรัฐอเมริกาและยุโรป กลายเป็นดอกไม้เศรษฐกิจที่ส่งออกเป็นอันดับ2ของประเทศ รองจากดอกกล้วยไม้ และนี่จึงเป็นที่มาของสมญานามที่ว่า ดอกทิวลิปแห่งสยามจากชาวต่างประเทศ
ศูนย์บ้านไร่นะคะเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเริ่มจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะคะเรามุ่งเน้นดอกไม้พื้นเมืองของไทยก่อนนะคะก็คือดอกกระเจียวปทุมมาซึ่งหยิบขึ้นมาพัฒนาพันธุ์จนกลายเป็นดอกไม้สำคัญของวงการเลยนะคะ ฝรั่งเรียกว่าสยามทิวลิปนะคะนอกจากนั้นก็มีแกดิโอลัสซึ่งเป็นดอกไม้ต่างประเทศนะคะนำเข้ามาต่อมาเนี่ยเราก็คัดเลือกพันธุ์จนกระทั่งตอนนี้สามารถปลูกได้ทั่วประเทศนะคะแล้วก็ราษฎรก็ สามารถเอาไป ประกอบอาชีพได้
สำหรับเส้นทางกว่าจะเป็นดอกทิวลิปแห่งสยามนั้น เริ่มต้นณศูนย์บริการการพัฒนาขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ผลบ้านไร่ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลบ้านแหวน อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2523 โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน 80,000 บาท ให้กับคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อทดลองขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ผลต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม้ดอกกลุ่มกระเจียว และปทุมมา แกลดิโอลัส ว่านสี่ทิศ และบานชื่น ซึ่งมุ่งเน้นสนับสนุนให้กลุ่มชาวบ้าน และกลุ่มเกษตรกรที่สนใจผลิตไม้ดอกในการเป็นอาชีพหลักหรือเป็นอาชีพเสริม โดยพระองค์ทรงมีพระราชดำริที่ว่า งานนี้เป็นประโยชน์ถึงประชาชนอย่างแท้จริง อย่าได้หยุดให้ทำต่อไป ชวนอาจารย์มหาวิทยาลัยให้มาช่วยงานกันให้มากขึ้น ช่วยให้ถึงประชาชน
เรามีสอง criteria นะคะ อันแรกก็คือหาดอกไม้ที่เป็นของต่างประเทศที่มีศักยภาพนำมาคัดเลือกพันธุ์ปรับปรุงพันธุ์ให้ทนทานต่อสภาพแวดล้อมบ้านเรา อีกอันหนึ่งก็หาพืชไทยที่เราดูแล้วว่ามีศักยภาพ ก็เริ่มเจียระไนขึ้นมา แล้วก็ขยายจำนวนนะคะ แล้วก็ส่งถึงมือราษฎร เพราะว่าดอกไม้ไทยเนี่ยมีศักยภาพนะคะ แล้วก็ต่างชาติก็ชอบ ก็เป็นโอกาสของไทยอย่างมากเลยค่ะ
ประเทศที่ส่งออกมี อเมริกา ญี่ปุ่น ฮอลแลนด์ อิตาลี จีนนะคะแล้วก็อีกหลายประเทศค่ะ ที่ศูนย์บ้านไร่นะคะ เป็นศูนย์ที่เขาพัฒนาที่ดีเยี่ยม แล้วเขาเผยแพร่ให้เกษตรกร ทั้งในด้านความรู้ สายพันธุ์ แล้วก็โรคแมลง และมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้ รู้สึกว่าดีใจมาก และก็ยินดีด้วยค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะเผยแพร่ให้กับชนรุ่นหลังนะคะ เพื่อสานต่อโครงการพระราชดำริค่ะ
วันนี้ชีวิตของคุณลุงทองบุญมาป่าและครอบครัวได้เปลี่ยนไป จากครอบครัวที่เคยมีอาชีพทำไร่ มีรายได้ไม่มากนัก แต่เมื่อเริ่มเข้าไปร่วมส่งเสริมการเรียนรู้จากศูนย์พัฒนาบ้านไร่ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2537 เป็นต้นมา ครอบครัวจึงเริ่มปลูกดอกกลาดิโอลัส สร้างรายได้ให้พออยู่พอกินได้อย่างมีความสุข
ผมว่าโครงการนี้นะผมว่ามันดี รู้สึกว่ามันดีเพิ่นแนะนำเฮาแล้วก็ มาเดี๋ยวนี้นะเมื่อก่อนน่ะเฮาบ่ได้เข้าโครงการนี้นะเฮาหัวดอกเฮาก็บ่ได้ขาย มาเดี๋ยวนี้หัวดอกเฮาก็ได้ขายจ้อดอกเฮาก็ เปิ้นก็มาแนะนำให้เฮาตลาดให้เฮา
ในเวลาตี 3ของทุกๆวันกว่า 20 กว่าปี ที่ลุงทองยังคงมีความสุขกับการปลูกดอกกลาดิโอลัส ซึ่งแม้งานจะยุ่งในช่วงเช้า ต้องตัดช่อดอกกลาดิโอลัสในช่วงเช้ามืด ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น รดน้ำในระหว่างที่รอให้แสงสว่างรำไร เพื่อให้มองเห็นดอกไม้ชัดเจนอีกครั้ง จากนั้น 9 นาฬิกาเช้าจะบรรทุกดอกไม้ออกไปส่งให้กับผู้รับซื้ออีกฟากของหมู่บ้าน ทำเช่นนี้ทุกๆวัน เป็นกิจวัตรที่สร้างความสุข และมอบเวลาพักผ่อนให้กับคุณลุงทองได้ตลอดทั้งวัน ด้วยความสำเร็จที่เกิดขึ้นของศูนย์บริการการพัฒนาขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ผลบ้านไร่ อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ทำให้ประเทศไทยสามารถอนุรักษ์และขยายผลการปลูกพันธุ์ไม้ดอกหลากหลายชนิด พร้อมทั้งยังเพิ่มศักยภาพคุณภาพชีวิตของเกษตรกรได้มีอาชีพ มีรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนตราบจนทุกวันนี้
สิ่งที่เรายังทำได้ไม่มากนักก็คือการทำยังไงให้ดอกไม้ไทยเนี่ยมันเบ่งบานไปทั่วโลกทำยังไงให้ดอกไม้ไทยเราเนี่ยไปเติบโตในตลาดโลกได้ นั่นเป็นความท้าทายที่อยากทำค่ะ
ที่พ่ออยู่ได้ถึงวันนี้ก็ย้อนอันนี้แหละ